สวัสดีค่ะ วันนี้ 10 กรกฎาคม 2567 นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า คณะอนุกรรมการกำกับโครงการเงินหมื่นดิจิทัล จะประชุมหาข้อสรุปรายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่กรอบระยะเวลาการลงทะเบียน หน้าตาของแอปพลิเคชัน ขั้นตอนการลงทะเบียน สิ่งที่ประชาชนและร้านค้าต้องเตรียมในการลงทะเบียน ตลอดจนหาข้อยุติเกี่ยวกับรายการสินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ สรุปซื้อได้หรือไม่ได้ เพื่อจะเสนอเข้าที่ประชุมชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พิจารณาเป็นวาระสุดท้าย และแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ จากนั้นจะนำเข้าคณะรัฐมนตรีรับทราบรายละเอียดโครงการในวันที่ 30 กรกฎาคม ติดตามกันต่อไปค่ะ